จะขอเชิญคุณพ่อขึ้นมาเผาตัวเอง บนเวที แล้วเดิมทีเราตั้งไว้ไว้ ห้า นาทีนะครับ แต่วันนี้ท่านได้เวลาเต็มที่ตามที่ท่านต้องการเลยครับ
กราบเรียนท่านนายกสโมสรโรตารี่สระปทุม มิตรโรตาเรียน เจ้าหน้าที่ของโรตารี่ทั้งปัจจุบันและอนาคตมิตรโรตาเรียนที่เคารพทุกท่านครับ ผมได้รับโทรศัพท์จากโอ บอกว่าป๊า วันที่ สิบสอง มิถุนายนเนี่ย ป๊าช่วยมาเล่าประวัติของโอหน่อย เพราะวันนั้นจะเป็นวันที่สถาปนาโอให้เป็นนายกสโมสรโรตารี่สระปทุม ในใจรู้สึก รู้สึกจะพูดไม่ออก เพราะว่า ดีใจว่าลูก ยังคิดถึงเราในวันสำคัญของเขาในวันนั้น โอ พวกเราเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมก็เกิดที่ขอนแก่น ลูกๆก็ เกิดที่ขอนแก่นกันหมด สี่สิบแปด ปีที่แล้วโอเกิดมา คุณแม่ก็ ไปคลอดอยู่ที่โรงพยาบาล ปรากฏว่า มาถึงที่บ้าน เอ๊ะ ทำไมลูกคนนี้ผิวมันดำๆ คือมันไม่ค่อยเหมือนกับพี่ชายคนโตฮะ พี่ชายคนโตเขาเนี่ย ขาว แต่โอผิวจะออกสีแทนๆ อากงมันมามองบอกว่า เอ๊ะ อีเจนี่เฮียโอ โอภาษาจีนก็คือดำนะครับ ก็ไปสอบถามคุณแม่ ปรากฏว่าตอนท้องนะครับ คุณแม่กินแต่โอเลี้ยง ชอบทานโอเลี้ยงตลอดเลย เพราะฉะนั้นลูกออกมาก็เลยสีแทนๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนคนโตที่ ขาวๆ <laughs> แต่แต่หล่อคมเข้ม คมเข้ม คมเข้ม โอโตขึ้นโอก็มีครอบครัวครับ ก็ภรรยาคือคุณจิตรักษ์ คือจูนจิตรักษ์ครับ จูน ช่วยยืนขึ้นหน่อยเนาะ จูนนี่เป็นภรรยาที่น่ารัก แล้วก็เป็นคุณแม่ของลูก ลูก ลูกสาวสองคน จูนนี่ทำกับข้าวเก่งมาก ถ้าสโมสรโรตารี่สระปทุมจัดงานวันไหนให้โอให้จูนมาทำกับข้าว รับรองไม่ผิดหวัง มีลูกครับคือ เอ่อลูกสาวคนโต ชื่อเล่นจริงๆ ชื่อจริงพรภัทรา น้องจริงๆครับช่วยยืนขึ้นหน่อย คนนี้เรียน Harrow International ที่เมื่อเมื่อกี้ขึ้นมาเต้นนะฮะ การเรียนก็คือสอบตก ตก A ไปได้ B อยู่วิชาหนึ่ง นอกนั้น A หมด น้องสาวชื่อ ผิงผิง ผิงผิงนี่ชื่อ ชื่อจริงคือฟ้าลัดดา ผิงผิงคะยืนขึ้นหน่อยนะคะ คนนี้เรียนเรียนก็เกรดสามเกรดสี่ตลอด แต่ที่เหมือนพ่อก็คือเป็นนักกิจกรรม นักกีฬา แล้วก็เป็น Captain of the House ที่โรงเรียน Harrow International ครอบครัวของโออยู่ที่กรุงเทพนะฮะ ผมก็อยู่ที่ขอนแก่น ตอนเด็กนักเรียนเนี่ย โอเรียนหนังสืออยู่ที่ขอนแก่นวิทย์ รู้สึกจะที่เดียวกับท่านผู้ว่าการภาครับเลือกภัทรศรี นะครับ ที่ขอนแก่นวิทย์ แล้วก็มาจบตรีอยู่ที่ม.รังสิต แล้วก็จบโท เอ็ม บี เอ ที่มหาลัยขอนแก่น การเรียนก็งั้นๆแหละครับ แต่ว่าถ้าบอกกิจกรรมเราวิ่งใส่เลยคนเนี้ย ตอนเป็นนักเรียนก็เป็น รองประธานนักเรียนที่ขอนแก่นวิทย์ พ่อขับรถผ่านโรงเรียนก็เห็นไปยืนเป่านกหวีดอยู่ข้างถนน ปี๊ดปี๊ดเป็นสารวัตรสารวัตรนักเรียน อยู่ที่ม.รังสิต ม.รังสิตก็เป็นประธานนักศึกษา นะฮะ การเรียนก็งั้นๆแหละครับ จบสามปีครึ่งได้ สองจุดเก้า ก็ จบมาก็มาทำงานนะฮะ โอก็ทำงาน เอ่อ ก็เริ่มต้นจาก รู้สึกจะเคยพระจำได้ว่าโอเคยอยู่บริษัทที่ขายเครื่องจิวเวลรี่เนาะ ใช่ไหม เป็นโรงงานผลิตจิวเวลรี่ส่งนอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่ ซี พี โอ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยฮะ เป็นฝ่ายริเริ่มของไอ้แคตตาล็อก แล้วก็อยู่จัดซื้อของ บี ทู เอส ก็มาอยู่ที่กสิกรไทยทำเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะครับ แล้วก็สิ่งที่ โอเขาภาคภูมิใจที่สุด ก็คือเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของมอรังสิต ผลงานในเรื่องโรตารี่ของโอตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ สิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดก็คือตอนอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบ ผมเป็นประธานจัด ดี ซี ของภาค สามสามสี่ศูนย์ นะครับ ปีนั้นท่านลาวีลาวินท่านอดีตประธานโรตารีสากลเนี่ยมาเป็นมาเป็น speaker ให้เป็นผู้แทนประธานโรตารีสากลมา สโมสรแก่นคูนจัดที่ขอนแก่นแล้วก็มันจะจะมีสโมสรเยอะเราต้องถือป้ายถือป้ายชื่อสโมสรนะฮะ เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไงดีเพราะมันต้องหกสิบสโมสร ตอนนั้นแก่นคูนมีสมาชิกประมาณสามสิบคน เราก็เลยขอบริจาคลูก บริจาคลูกจากสมาชิก ครอบครัวละ สองสาม คน ก็ได้หกสิบคน เอามาถือป้ายชื่อสโมสร เด็กคนหนึ่งก็ถือป้ายสโมสรหนึ่งเด็กคนหนึ่งก็ถือป้ายสโมสรหนึ่งเรียงอายุกันลงมาตอนนั้นโอเจ็ดแปดขวบ จำได้ว่าคนสุดท้องสุดท้ายสุดเนี่ยอายุสองขวบ ที่ถือป้ายสโมสรเดินใน ดี ซี นะครับคนอื่นเขาถือป้ายเขาถืออย่างนี้แต่ไอตัวสุดท้ายเนี่ยถืออย่างนี้ นั่นคือสิ่งที่โอภูมิใจและเป็นโรตารี่งานเดียวในชีวิตตั้งแต่ตั้งแต่ผมเป็นโรตาเรียนจนกระทั่งวันนี้ที่เขาจะมาเป็นนายกรับเลือกของสโมสรโรตารี่สระปทุม นะครับ อยากจะนี่คือประวัติย่อๆของโอนะฮะ ในโอกาสที่ลูกชายจะ เป็นนายกสโมสรของสระปทุม อยากจะเล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เขาบอกโรตารี่เนี่ย ทำสร้างคนธรรมดา ให้ทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ ในปีคศสองศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สาม พศสองสี่ห้าสี่สี่หก ปีนั้นชาวโรตาเรียนทั้งประเทศ มีความภาคภูมิใจและปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยคนแรก ได้เป็นประธานโรตารี่สากล คือพระท่านพิชัยรัตนกุล ท่านได้ล่วงลับไปแล้วแต่สิ่งที่พวกเรายังจดจำอยู่ก็คือท่านเป็น ตัวอย่างแบบอย่างของโรตาเรียนที่ดี ชีวิตการเป็นโรตาเรียนของผมนี่เปลี่ยนแปลง เมื่อผมไปฟังท่านพูดที่จังหวัดนครพนม เปลี่ยนชีวิตแนวคิดทางโรตารี่ทั้งหมด ที่สโมสรแก่นคูนเนี่ย ท่านไป เราจะไปทานข้าวกับท่านทุกครั้ง ไปทั้งสโมสร และสิ่งที่ท่านชอบที่สุดก็คือส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว ทุกครั้งไปขอนแก่นท่านก็จะไม่ลืมที่จะมาทานข้าวกับสโมสรโรตารี่แก่นคูน ในปีนั้นเนี่ย เมื่อท่านเป็นประธานโรตารี่สากล พวกเราชาวแก่นคูนก็คิดกันว่าเฮ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ เพื่อ เป็นที่ระลึกในโอกาสที่คนไทยคนแรกได้เป็นประธานโรตารี่สากลก็คิดกันว่าเฮ้ยเราจะทำอะไร ตอนนั้นเรามีการทำโครงการจักรยานยืมเรียนอยู่นะครับ ก็สามร้อยคันสี่ร้อยคัน ผมก็เสนอว่าเอาทำสัก หนึ่งพัน คันแล้วกันนะ เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสอันพิเศษนี้ ท่าน อดีตผู้ว่าการภาคผู้ล่วงลับของภาคผม คือท่านสุรพลทวีแสงสกุลไทย เพื่อนรักกัน บอกว่าไหนๆจะทำทั้งทีอย่าไปทำเลยพันคัน เอามันหมื่นคันเลย ยี่สิบกว่าปีที่แล้วหมื่นคันเนี่ยคือสิบห้าล้านบาทนะครับ สิบห้าล้านบาทเมื่อ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นเงินมหาศาล แก่นคูนไม่มีเงินเลย มีแค่พันเหรียญสองพันเหรียญที่เป็น ดี ดี เอฟ แต่ด้วยความมุ่งมั่น พวกเราไปประชุม ดี ซี อยู่ที่จันทบุรีนำเรื่องนี้เสนอกับภาคสามสามสี่ศูนย์ ที่ประชุมในสโมสรลงมติทุกคนยกมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคสามสามสี่ศูนย์ต้องทำโครงการจักรยานหมื่นคัน ระวางเป้าหมายไว้ว่าจะต้องสำเร็จภายในสามปี
อืม
ผมกลับจากจันทบุรีคืนนั้น มาถึงขอนแก่น เช้ามา ได้รับโทรศัพท์ ท่านแรกที่โทรศัพท์มาให้ผม คือท่านอดีตผู้ว่าการภาคนรเศรษฐ์ปัทมนันท์ ที่เป็นประธานศูนย์โรตารี่คนแรกของประเทศไทย ท่านโทรมาท่านบอกว่าสมชาย ผมหาเงินให้คุณ สองพัน เหรียญนะ
อืม
จากสโมสรโรตารี่ในออสเตรเลีย เป็นเงินก้อนแรก สองพัน เหรียญจากท่านนรเศรษฐ์ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ได้รับโทรศัพท์จากท่านพิสมัยสโมสรโรตารี่ชุมแพ ฉันให้อีก สองพัน เหรียญ
อืม
หลังจากนั้นสโมสรในภาคเราทยอยกันส่งส่งคำแจ้งความจำนงมาจะร่วมโครงการ สโมสรต่างๆที่เป็นฝรั่งฝรั่ง หรือใครที่มีมิตรอยู่ต่างประเทศ ช่วยกันส่งข่าวไปถึงต่างประเทศ ต่างประเทศได้ทราบข่าวด้วยความรัก ในตัวของพระท่านพิชัยรัตกุล ทุกคนให้ความช่วยเหลือ ส่งเงินเข้ามาสมทบกับโครงการของเรา อดีตผู้ว่าการภาคสมอินพยุงพอได้รับข่าวปุ๊บท่านเป็นคนเขียน matching grant สมัยก่อนเราเรียก matching grant เก้า matching grant ครับ ท่านอดีตผู้ว่าการภาคสมอินพยุงเป็นคนเขียน มาร์ตินแบรนด์ซึ่งอยู่สโมสรอีสเทิร์นซีบอร์ดเป็นฝรั่งอยู่สโมอยู่เนเธอร์แลนด์เขาบอกบ้านฉันเนี่ยทุกคนบ้านหลังหนึ่งต้องมีจักรยานอย่างน้อยสองคัน เขาเป็นคนออกสเปคบทของจักรยานที่จะทำเพื่อให้มันแข็งแรง เชื่อไหมครับ เก้าเดือนกับยี่สิบวัน เราหาเงินได้ทั่วโลก สิบห้าล้านบาทครับ
อื
เก้าเดือนกับ ยี่สิบ วัน มีสโมสรทั่วโลกให้ความช่วยเหลือโครงการนี้ สิบสาม ประเทศ มีสโมสรในภาค สามสามสี่ศูนย์ ให้ความร่วมมือในการทำโครงการนี้ ห้าสิบสี่ สโมสร ทุกคนก็ช่วยกัน พอเราได้เงินเราก็ประกวดราคาครับ ปรากฏว่าโรงงานที่ได้คือโรงงานจักรยานจระเข้ เขาก็จัดทำการส่งวางแผนกัน เราวางแผนกันว่าเราต้องไปส่งมอบโครงการนี้ใน ห้าสิบสี่ สโมสรนี้ให้ครบทุกทุกแห่ง เราจัดรถรถตู้เอ่อไม่ใช่รถตู้ รถบัสเล็กคันหนึ่งนะครับ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนี่ก็แอร์มันก็ติดมั่งไม่ติดมั่ง พวกเราอยู่บนรถทัวร์สโมสรแก่นคูนก็ผลัดกันขึ้นรถ ยี่สิบเอ็ด วันเราเดินทางมอบให้กับสโมสรต่างๆ ห้าสิบสี่ สโมสร มิตรโรทาเรียนจากประเทศต่างๆ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อเมริกาผลัดกันครับ มาคนละสามวันขึ้นรถนัดกันตรงนี้ขึ้นรถแล้วก็ลง ขึ้นรถแล้วก็ลง ยี่สิบเอ็ด วันไปจบที่งาน ดี ซี ร่วมของภาคสามภาคแห่งประเทศไทย ที่จัดที่เมืองทองธานี และประธานจัดงานในวันนั้นนั่งอยู่ตรงนี้ครับ ตัวเฮียผมท่านวุฒิชัยหวังหลีครับ เราไปจบโครงการอย่างสวยงามที่นั่น ทุกคน happy มาก เพราะว่าเวลาเรามอบโครงการเสร็จ พอบ่ายห้าโมงทุกคนเหนื่อยขึ้นมาบนรถ เราก็จัด Leo Times แจกเบียร์ให้ฝรั่งญี่ปุ่นกินมีความสุข ทุกคนมีความสุขมากกับโครงการนี้ ทั้งนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ เนื่องมาจากความรัก ความชื่นชมในพระท่านพิชัยรัตตกุล เป็นสิ่งที่สำคัญทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ จึงอยากจะบอกกับนายกรับเลือกโอนะครับ ว่าการทำโครงการในสโมสรนั้น ขอให้คิดสักสามอย่าง Dare to dream, dare to do, and dare to develop. Dare to dream กล้าคิด Dare to do อย่าคิดเฉยๆ คิดแล้วจงทำ Dare to develop ทำแล้วมีอะไรผิดพลาด แก้ไขอย่าอาย อย่าอายที่จะถาม เพราะเมื่อไหร่เราถามนั้นน่ะ เรากำลังศึกษาสิ่งใหม่ๆอยู่ ความรู้ใหม่ๆจะเกิดขึ้นเมื่อเราถาม นายกโอจะเป็นสโมสรโรตารี่สระปทุม ในภาค สามสามห้าศูนย์ เนี่ย บุคลากรที่เก่งๆ มีความสามารถเยอะมาก และให้ความช่วยเหลือกับภาคต่างภาคครับ ภาคผม สามสามสี่ ได้รับความอนุเคราะห์จาก สามสามห้า มาโดยตลอด ท่านอดีตผู้ว่าภาคชัยไวย พวกเราบอกว่าคิดอะไรไม่ออกต้องไปบอกท่านชัยไวย ท่านก็รีบมาช่วยนะครับ ท่านนครินทร์ ท่านวุฒิชัย วังหลี แม้แต่ผู้ว่าการภาคปีปัจจุบันครับ ท่านทำโครงการไปให้ที่ภาคผมที่จังหวัดตราด มากมายเหลือเกิน และกำลังจะทำไปที่จังหวัดนครราชสีมาอีก ต้องขอบคุณท่านมาณที่นี้ด้วย และคนที่ถ้าสงสัยเรื่องโรตารี่ ต้องไปถาม Encyclopedia ของภาค สามสามห้าศูนย์ นะครับ อาจารย์เสาวลักษณ์รัตนวิทย์ อาจารย์ของผม เดี๋ยวนี้เขาคงไม่ใช้ Encyclopedia แล้วเนาะอาจารย์ น่าจะเป็น Google มากกว่า Google ของโรตารี่นั่งอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นขอให้โอตั้งใจทำงานให้กับสโมสร ให้กับภาค ให้กับตัวเอง สิ่งที่เราทำในหนึ่งปีเนี่ย จะว่าเร็วก็เร็ว จะว่าช้าก็ช้า แต่สิ่งที่เราทำมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ถ้าเราเป็นนายกแล้วเราทำดี อีกสิบปีคนมาเจอยังชื่นชม ยังบอกโอ้โหปีท่านสนุกมาก เราทำอย่างงู้นอย่างนี้ แต่หนึ่งปีที่เราเป็นนายก ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ดี เขาก็จะจดจำสิ่งนั้นไปตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ว่า ตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่กับโอตลอดไป สุดท้ายผมขอเป็นตัวแทนจากภาค สามสามสี่ศูนย์ นะครับ ในการส่งมอบลูกชายคนนี้ ให้เป็นสมบัติของภาค สามสามห้าศูนย์ ถ้าท่านมีอะไรที่จะสั่งจะสอน เขาเป็นโรตาเรียนได้ไม่นานหรอกครับ ยังน้อยมาก ความรู้เรื่องโรตารี่ยังน้อยมาก ช่วยกันสั่งกันสอน ช่วยเจียระไนให้เขาเป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งของ สามสามห้าศูนย์ หากเขาทำผิดพลาด ขอให้ติให้ชม ขอให้เตือนนะครับ แต่อย่างไรสุดท้ายก็คือขอให้ทุกคนได้รักเขาเหมือนกับที่ผมรักลูกชายคนนี้ครับ
ขอบพระคุณครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจและก็น่าจดจำไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ขอบพระคุณครับท่านอดีตผู้ว่าภาคสมชาย เจริญในพาณิชย์จากภาค สามสามสี่ศูนย์ สโมสรโรตารี่แก่นคูน ขอบพระคุณครับ